รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอน 2 ขวบค่ะตะเกียงน่าจะหล่นใส่เป
ค่ะ อ
แล้วไฟก็ลุกืซีกซ้ายไปหมดแล้ว
ม
ก็อาจจะมีน้อยใจ เอ๊ะตอนเด็กๆทำไมเราไม่เหมือนคนอื่น ที่ปารีสอะค่ะขวัญคาดหวังไว้สูงแต่ว่ามันไม่ได้
อือหือ
อีก4 ปีที่ LA ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
จะทุ่มไว้กับตรงนี้ที่ LA
จำบรรยากาศได้ไหม จำความรู้สึกได้ไหม
จำได้ค่ะ อันนี้คือยกสุดท้าย sudden death 5 นาทีเสมอกันจะมียกต่อเวลา 1 นาที
อืม
ตอนนั้นเสียงดังมากใช่ไหมคะแต่ว่าข้างในขวัญไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะได้ยินแต่โค้ชอย่างเดียว
นี่ตอนนี้กรรมการให้เราเป็นฝ่ายชนะแล้วตอนนี้รู้หรือยัง
รู้ไหมว่าได้เหรียญ
อ๋อฮะ
รู้ค่ะโค้ชบอกทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อฮะ แต่ทำไมมันร้องไห้หนักมากเลยอ่ะ
มันเหมือน ขวัญพยายามมากกับแมตช์เนี้ยค่ะ
อ๋อฮะ
ความหวังของขวัญคืออยากได้เหรียญทองแต่ว่า
อือหือ
ภาพในหัวของขวัญนะมันเปลี่ยนไปมีความรู้สึกว่าอยากสู้อยู่แต่ว่าก็ยังเสียใจกับก่อนหน้านี้อยู่เพราะว่ามันเป็นความพลาดของตัวเองมันเหมือนเสี้ยววินาทีเปลี่ยนชีวิตอะ
อือหือ อืม
ก็มีความรู้สึกเสียใจอยู่ค่ะอยู่ในใจลึกๆว่า ไม่น่าเลยประมาณนี้ค่ะ
อือหือ
เพราะว่ามันต่อกันเลยค่ะเตะคู่ที่แล้วปุ๊บลงไปเปลี่ยนเกาะขึ้นมาเตะคู่นี้เลย
คือพูดง่ายๆเราเสียใจจากแมตช์ที่แล้วอะที่เพิ่งจบไปยังไม่ทันแบบว่าจะปล่อยอารมณ์อะ
ใช่
ก็มาแข่งแมตช์นี้และนี่ก็คือความรู้สึกของน้องขวัญนะคะที่เรากลับมา recap moment นั้นกันอีกหนึ่งรอบนะจากพาราลิมปิกที่ปารีสนะคะอ่ะสวัสดีทักทายกันก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขวัญ ขวัญสุดาพงกิจจานะคะนักกีฬาพาราเทควันโดทีมชาติไทยค่ะ
อยากจะให้พูดถึงผลงานที่ผ่านมาของหนูหน่อยเป็นแชมป์อะไรยังไงอีกบ้าง
แมตช์ที่เป็นความทรงจำก็คือได้เป็นแชมป์โลก2 สมัยได้เหรียญทองแดงพาราลิมปิกเกมที่โตเกียวแล้วก็ล่าสุดได้เหรียญทองแดงพาราลิมปิกเกมที่ปารีสค่ะ
อือหือ เรามีแมตช์ไหนที่ประทับใจยังคงรำลึกอยู่ในใจเสมอไหมคะ
ก็พาราลิมปิกเกมที่โตเกียวค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นขวัญเด็กมากๆอายุแค่ 20 ปี เพิ่งเล่นกีฬาเทควันโดคนพิการได้ประมาณ 2 ปีนิดๆ วันที่แข่งขันก็คือไม่ได้มีความรู้สึกกดดันอะไรเลย เพราะว่าก่อนหน้านั้นซ้อมหนักมาก ก็เลยอยากจะทำทุกอย่างที่ซ้อมไปให้เต็มที่
มาปล่อยของอ่ะ
แต่ว่าปรากฏว่าได้เข้าชิงรอบเหรียญทองแดง มันเป็นความรู้สึกว้าวว่าแบบเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งสามารถได้เหรียญทองแดงเหรียญนั้นมาครอง เป็นเหรียญที่นักกีฬาทุกๆคนก็อยากจะไปถึง วันนั้นเป็นโมเมนต์แรกแล้วก็ความดีใจที่มันเหมือนตาลุกวาวของเด็กคนหนึ่ง
อือหือพอมีโอกาสได้ชิงทองแดงแล้วก็ได้กลับมาชีวิตเปลี่ยนเลยไหม
สิ่งที่เปลี่ยนแล้วก็เห็นได้ชัดที่สุดก็คือชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่แล้วก็ครอบครัว
อือหือ ขออนุญาตนะคะเชื่อว่าบางคนอาจจะสงสัยเนอะว่าแบบแขนของเราเนี่ยมันเกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าเป็นมาตั้งแต่เด็กหรือว่ายังไงคะ
เป็นมาตั้งแต่2 ขวบค่ะขวัญเกิดมาปกติเหมือนคนทั่วไป
อืม
แต่ว่าตอน 2 ขวบค่ะ
ค่ะ
เนื่องด้วยบ้านขวัญจน มีครอบครัว4 คน มีพี่สาวคนนึงอยู่กับพ่อกับแม่
ค่ะ
ตอนนั้นค่ะไม่มีน้ำไม่มีไฟ
อือหือ
แม่ขวัญไปหาบน้ำ แล้วก็ฝากให้พี่สาวเป็นคนดูแลขวัญ
ซึ่งตอนนั้นพี่สาวอายุ
4 ขวบค่ะ ก็มันไม่มีใครค่ะมันไม่มีใครใช่
ค่ะก็ต้องดูแลกันเองอ่ะอืม
แม่เอาขวัญนอนไว้ในเปลน่าจะประมาณว่าขวัญดิ้น
ค่ะ
พี่สาวก็เลยเอาตะเกียง
อือหือ
ไปส่องดูว่าน้องเป็นอะไร ตะเกียงน่าจะหล่นใส่เป
อืม
แล้วไฟก็ลุก และบวกด้วยว่าเปค่ะเป็นเปผ้าแล้วก็ผูกไว้กับต้นไม้สองฝั่ง ก็ชนวนไฟอย่างดีเลย
ค่ะ
ก็เลยลุกโชนเลย ซีกซ้ายไปหมดแล้ว ก็เลยเหลือแบบนี้ไว้ แต่ตอนแรกอ่ะ คุณหมอจะตัดตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
พ่อขอว่าไม่ให้ตัดก็เลยยังมีแขนด้านนี้
โอ้โหตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงทุกวันนี้คือหนูเคยรู้สึกท้อกับโชคชะตาชีวิตของเราไหม
ใช่ค่ะ ถ้าบอกว่าไม่มีเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีน้อยใจ เอ๊ะตอนเด็กๆทำไมเราไม่เหมือนคนอื่น
อืม
แต่ว่าพอโตขึ้นมาเริ่มรู้จักกีฬาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เปลี่ยนความคิดนั้นไปเลย ไม่เคยมีแบบนั้นอีกเลย
กีฬามันเปลี่ยนชีวิตหนูได้ยังไงทำไมถึงเข้ามาเอาดีทางด้านกีฬาคะ
หลังจากขวัญไฟไหม้ได้ประมาณ4 ปี แม่ขวัญประสบอุบัติเหตุรถล้ม หัวฟาดพื้นเป็นอัมพาตด้วยค่ะ
อืม
ตอนนั้นขวัญก็อยู่กับพ่อค่ะ แล้วขวัญก็มีโอกาสได้ไปเรียนในตัวอำเภอบางสะพานค่ะ มีโค้ชเทควันโดคนหนึ่งเข้ามามอบเหรียญให้เด็กที่โรงเรียนของขวัญ พอดีกับช่วงนั้นกีฬาเทควันโดคนพิการเพิ่งเริ่มสร้างด้วยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าอยากเล่นกีฬาเทควันโดคนพิการไหมเป็นทีมชาติแล้วก็มีเงินเดือนให้ตาลุกวาวเลยค่ะ
อือหือ
อย่างน้อยก็มีเงินเดือน แต่ว่าติดอยู่อย่างหนึ่งเป็นคนพิการพ่อแม่ค่อนข้างห่วงมาก
โอ้โห
อาจจะไม่ค่อยให้ออกไป ข้างนอกโค้ชไปขอพ่อให้ได้ไหมคะเพราะว่าขอเองไม่ได้ไปแน่ตอนนั้นศูนย์ฝึกอยู่ที่ประจวบค่ะก็ไม่ไกลด้วยไปกลับได้อยู่อะไรใช่
ค่ะ มันก็ยังโอเคบางสะพานกับประจวบก็นิดเดียวตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะที่โค้ชมาเจอเรา
ใช่ 16ย่าง17 ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็เลยให้โค้ชไปขอคุณพ่อ
ใช่พ่อก็สุดท้ายยอมให้ไปค่ะ
นี่แหละกีฬานะคะเป็นเหมือนแสงสว่างให้ชีวิตของขวัญอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปคุยกันถึงเรื่องราวของเส้นทางในอาชีพนักกีฬาของน้องขวัญดีกว่านะคะเห็นบอกว่าเคยโดนโค้ชหลอกมาแล้วด้วยแต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะติดตามช่วงหน้าค่ะ โอ้โห นี่ โอ้โห นี่คุณผู้ชมคะนี่เราตกลงกับน้องไว้ว่า ขอความแรงแค่ 70% เท่านั้นนะคะนี่ขนาด 70% ค่ะเกือบเข้าหน้า <laughs> นี่คือการซ้อมของน้องขวัญนะคะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปนั่งพูดคุยกันดีๆดีกว่าเพราะว่ากลัวมากเลยค่ะในขอแรงๆสักป๊าบนึงสิเดี๋ยวพี่จะหลบก่อน ไหนโชว์ซิเอาแบบแรงเต็มที่โอ้โห โอ้โห นั่นแหละ กลับมาคุยกับน้องขวัญกันต่อนะคะถึงเส้นทางการเป็นนักกีฬาเหรียญพาราลิมปิกนะคะเอาจริงก่อนที่โค้ชจะไปชวนหนูหนูรู้จักกีฬาเทควันโดมาก่อนไหม
โอ้เป็นศูนย์เลยค่ะ
ศูนย์เลย
ไม่เคยรู้จักเลยว่าเทควันโดเป็นกีฬาอะไร
อือหือ
เล่นยังไงกติกาเป็นแบบไหนไม่เคยรู้จักไม่เคยแม้แต่เห็นเขาเล่นกันด้วยก็ไม่เคยค่ะ
คือไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็น
ใช่ค่ะ
รู้แค่ว่าฉันจะได้เงินเดือนฉันก็เลยมา
รู้แค่นั้นค่ะ
ตัดสินใจนานไหมไอ้แวบก่อนที่จะให้โค้ชมาขอพ่อ
ไม่เลยค่ะ ตัดสินใจตอนนั้นนะตอนนั้นว่าโค้ชถามว่าอยากไปเล่นเทควันโดคนพิการไหมเป็นทีมชาตินะได้เงินเดือนนะแล้วก็มีศูนย์ฝึกซ้อมซ้อมอยู่กับพี่ๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปิ๊งเลยว่าอยากไปอยากไปจังเลยใช่
แค่นั้นเลยถามปุ๊บตอบปั๊บ
ใช่
เพราะว่าไอ้คำว่าเงินเดือนเนี่ยแหละ พอทุกอย่างผ่านไป พ่ออนุญาตแล้วแล้วเราต้องมาศูนย์ฝึกเป็นยังไงคะปรับตัวยากไหม
ร้องไห้ทุกวันแล้วก็ท้อทุกวันอยากกลับบ้านทุกวัน
ทำไมอ่ะ
กีฬาเทควันโดเป็นกีฬาที่ซ้อมแรกๆเหนื่อยมากตอนนั้นเทควันโดคนพิการค่อนข้างจะเริ่มต้นค่ะก็เลยจะฝึกหนัก
มันเป็นอย่างที่เราเคยจินตนาการไว้ในหัวไหมนักกีฬาทีมชาติเนี่ย
ใช่ โอ้ไม่เลยค่ะอย่างนี้กับอย่างนี้เลยค่ะทีแรกคิดว่ามันคงไม่เหนื่อยขนาดนั้นพอมาฝึกจริงๆแล้วค่อนข้างจะต้องใช้ความอดทนเยอะบวกกับความพยายามด้วยค่ะ
<laughs> พอไปแข่งครั้งแรกเลยลงสนามจริงๆอ่ะตอนนั้นแข่งต่างประเทศหรือว่าแข่งในไทยคะ
แข่งต่างประเทศค่ะชิงแชมป์เอเชียเลยค่ะที่เวียดนามค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ย่ำแย่เลยค่ะ
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้นคะ
หนู ครั้งแรกที่หนูแข่งขันจะเป็น2 นาที3 ยกค่ะ แล้วก็คะแนนรวมทั้งหมดเป็น6
อ๋อ
นาทีใช่ไหมคะ
อือหือ
ภายใน 6 นาทีหนูเตะ7 ครั้ง
ก็คือน้อยมาก
ใช่ที่เหลือเป็นของเขาหมดเลยค่ะตุ๊บตับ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 
<laughs> เพราะอะไรเราถ้ามองไปตอนนี้
เรายังเด็กด้วยค่ะตอนนั้นเพิ่งจะ17นิดๆค่ะตื่นเต้นด้วยค่ะเป็นการแข่งขันต่อสู้ครั้งแรกโค้ชบอกว่านักกีฬาคนที่ขวัญแพ้เขาเพิ่งเริ่มเล่นนี่แมตช์การแข่งขันแรกของเขาเลยเขาโนเนมเลยเขาไม่มีอะไรสู้ได้ชัวร์
ค่ะ
100% พอไปดูอีกทีเขาเป็นมือหนึ่งของโลก
โอ้โหนี่แหละค่ะที่บอกว่าโดนโค้ชหลอกก็อย่างนี้แหละนะคะเพื่อไม่ให้เราตกใจเพื่อไม่ให้เรากลัว
ใช่ แต่หลังจากที่กลับมานั้นตัดสินใจว่าจะ ไม่ได้ไปต่อแล้ว คิดว่าเป็นกีฬาต่อสู้ตัวเองคงทำได้ไม่ดีขนาดนั้นใช่ค่ะ
พูดง่ายถอดใจแหละแต่เห็นบอกว่าโค้ชนี่แหละเป็นคนกลับมาบิว
ใช่ใช่ ใช่
ให้เรายังคงอยู่ต่อให้เราสู้ต่อ
ค่ะ ตอนนั้นนะคะเขาบอกขวัญว่าไปที่เกาหลีอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอีกประเทศหนึ่ง ถ้ากลับมาจากเกาหลีแล้วขวัญไม่มีความรู้สึกว่าอยากอยู่กับเทควันโดคนพิการแล้วอยากเลิกแล้วก็โค้ชจะไม่ว่าอะไรก็เลยตัดสินใจไปด้วยนะตอนนั้นค่ะ
แต่สุดท้ายผลงานออกมา
คู่แรกก่อนเป็นรัสเซีย
ค่ะ
หูตัวสูงมากเลยค่ะประมาณ170กว่าแต่ว่าหนูตัวเล็ก
อ๋ อ อืม
โค้ชบอกว่าเข้าใกล้ๆเลยเข้าใกล้ๆแล้วจับเตะเลย
อืม
เพราะว่าพอหนูตัวเล็กแล้วเข้าไปใกล้ๆเขาขายาวกว่าระยะมันไม่ได้
เขา ไม่ได้ไง
ใช่ ปรากฏว่าหนูชนะ
อ๋อ
แล้วก็คู่ต่อไปหู คนนี้เราเจอมาแมตช์ที่แล้วนี่นะแพ้
แมตช์ที่แล้วฉันเตะแกได้แค่7 ทีมันจำฝังใจ
แล้วด้วยใช่ค่ะ
แล้วกลัวไหม
กลัวไหมไม่ได้เป็นความกลัวค่ะแต่เป็นความเกรงมากกว่าเหมือนเคยแพ้มาแล้วมันยังเพิ่งสดๆร้อนๆเลยอย่างเงี้ย
อยากเอาคืนไหม
ก็ ลงไปเตะตามที่โค้ชสั่งเลยค่ะไม่อยากแพ้อีกอะค่ะมันเป็นความรู้สึกที่มันไม่อยากแพ้อีกใช่
ค่ะจากครั้งแรกแมตช์ที่เวียดนามเราได้เตะเขา7 ทีแมตช์นี้เป็นไงคะ
ขวัญชนะเขาถึงต่อเซนเดนเดสขวัญก็เตะเข้าก่อนใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือล้างตาได้สำเร็จ
ใช่ แล้วแมตช์นั้นได้เหรียญทองเลยด้วยค่ะ พอได้เหรียญทองโค้ชก็บอกว่ามือหนึ่งของโลกขวัญยังชนะได้เลยโค้ชว่าขวัญลองอยู่ต่ออีกสักปีหนึ่งแล้วล่ะ
โค้ชเนี่ยแบบว่าค่อยๆจิตวิทยาใส่เราได้แบบว่าชัดเจนมากเลยนะเพราะว่ามันเหมือนกับไม่ได้บังคับอะแต่บอกเหตุผลให้รู้สึกว่าเราน่าจะทำได้อะ
มันเหมือนเราก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่รู้ตัวเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะมันภูมิใจมากเพราะว่า เราไม่คิดว่าเราจะทำได้หรือจะสู้ใครได้นะตอนนั้นใช่ค่ะ
หลังจากชิงแชมป์โลกคราวนี้แหละกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติพาราลิมปิกเกมที่โตเกียว 2020 เป็นการบรรจุเทควันโดครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
เทควันโดเข้าบรรจุเป็นรายการแข่งขันครั้งแรกของพาราลิมปิกใช่
ความคาดหวังของเราตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
เราไปแบบไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะต้องบอกตรงๆเลยเพราะว่าตอนนั้นนะคะพาราลิมปิกเนี่ยเป็นมหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของนักกีฬาใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
และตัวขวัญเพิ่งเข้ามาเล่นกีฬาการได้ไปก็ขวัญรู้สึกโหสุดยอดแล้วค่ะ
ไปแบบไร้ความกดดันแล้วเราไปเจอนักกีฬาแบบจากทั่วโลกอย่างเงี้ยมีทำให้เรากลัวไหม
เขาไม่ได้ทำให้เรากลัวแต่เขาทำให้เรารู้สึกว่า ทำไมเขาแข็งแรงจังเลยเราก็แข็งแรงนะแต่ว่าทำไมเขาแข็งแรงแล้วก็ดุดัน
แต่ผลสุดท้ายนะคะคว้าเหรียญอะไรมาได้
ที่โตเกียวขวัญได้เหรียญทองแดงค่ะ
แมตช์นั้นจำได้ไหมเตะกับใครที่เราชนะ
อุซเบย์ค่ะ
เห็นบอกดีใจจนลืมถอดฟันยางเลยอะ
โอ้ลืมหมดเลยค่ะตอนนั้นฟันยางก็ไม่ได้ถอดวิ่งน้ำตาก็ไหลมองอะไรไม่เห็น
โอ้โห
ใช่
วิ่งไปหาโค้ชคนแรก
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกมันเป็นยังไงคะ
มันไม่เชื่อมากกว่าค่ะมันไม่เชื่อว่าทำได้แล้วก็มันไม่เชื่อว่าเราได้จริงๆมันเหมือนฝันไปเหมือนความฝันใช่ค่ะ
พอกลับมาอะเหรียญพาราลิมปิกก็ได้แล้วแชมป์โลกก็ได้แล้วแต่มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ขวัญแบบเลิกเล่นไปเลยอะ
ตอนนั้นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อประมาณ21มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่การเรียนด้วยมหาวิทยาลัยด้วยแล้วก็ปัญหาทางบ้านด้วยค่ะใช่
หยุดไปนานแค่ไหนคะ
ประมาณ3 เดือนค่ะใช่
3 เดือนที่หายไปอ่ะเราคุยกับตัวเองยังไงบ้าง
ตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกสับสนมากกว่าค่ะมันก็บอกตัวเองไม่ได้ว่าจะหยุดไปเลยไหมหรือจะยังกลับมาไหมอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนไฟมันดับไปค่ะ
อือหือ อือหือ โมเมนต์นั้นน่ะเราได้คุยกับใครไหม
ตอนนั้นจำได้ว่าคุยก็คือจะมีแค่พ่อค่ะ
อือหือ
แล้วก็ เป็นนายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยค่ะพี่ไมตรีค่ะ
ค่ะ อือหือ
มีแค่นั้น
ท่านทั้งสองบอกอะไรเราบ้าง
ตอนนั้นก็ให้กำลังใจค่ะไม่ได้กดดันว่าจะต้องกลับมาเล่นกีฬาเลยแต่ว่าตอนนั้นให้เวลาเรามากกว่า
อืม ค่ะแล้วใครที่ทำให้เรากลับมาสู้ต่อคะ
เป็นนายกสมาคมคนพิการอีกแล้วค่ะพี่ไมตรีใช่ค่ะตอนนั้นจะเป็นช่วงที่ขวัญจะจบมหาวิทยาลัยแล้วค่ะเป็นพี่ไมตรีโทรมาว่าอยากคุยด้วยหายเหนื่อยหรือยังหรือโอเคขึ้นหรือยังลองกลับมาสู้ให้พี่ดูสักครั้งหนึ่งได้ไหมแล้วถ้าหลังจากนั้นขวัญไม่โอเคเหมือนขวัญกลับมาไม่ได้เงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ได้บังคับเขาก็จะช่วยหลังจากนั้น
อือหือ อือหือ
คืออยากเล่นกีฬาอย่างอื่นไหมหรืออยากทำงานไหม
อืม
เรียนมหาวิทยาลัยให้จบอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นบุคคลสำคัญที่แบบคอยสนับสนุนเราเพราะแบบนี้ไหมคะเราเลยเหมือนแบบมันซื้อใจเราได้เราเลยอยากทำเพื่อเขาอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันอยากทำเพื่อเขาด้วยค่ะบวกกับว่าเราก็มีความสับสนว่าจริงๆแล้วเราแค่เหนื่อยหรือเราแค่ไม่ได้อยากเล่นกีฬานี้อีกแล้วเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม อืม
มันมีความสับสนอยู่แล้วก็บวกกับพี่ไมตรีขอด้วยค่ะก็เลย
ค่ะ
กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับนักกีฬาคนพิการเราหาคนที่จะเล่นมาก่อนเรามีคนที่เป็นกลุ่มหนึ่งที่เหมือนแมวมองหรือว่าดูว่าสรีระคนนี้ นะครับควรที่จะเล่นกีฬาไหนแล้วมันจะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศเป็นคนที่ได้เหรียญทองได้ในอนาคตเราก็จะเอามาเข้าระบบเพื่อทำการฝึกหัด นะครับแล้วก็ร่วมกับพี่ๆทีมชาตินะครับก็ถ้าใครที่สามารถพัฒนาได้ก็จะได้เข้าสู่ระบบทีมชาติบางคนมาลองแล้วสักพักแต่ว่าไปไม่ได้ ก็ลองไปเล่นกีฬาอื่นมีทางให้เลือกอีกอันนี้เป็นวิธีการแล้วก็ การนำเข้าระบบครับ
หายไป3เดือนกลับมาปุ๊บอย่างเงี้ยมันแบบฟอร์มตกบ้างไหม
ฟอร์มก็มีตกลงค่ะต้องยอมรับเพราะว่าขวัญหายไปโดยที่ไม่ได้อัปเดตเลยกับว่ากีฬาเทควันโดเขาก้าวไปขนาดไหนแล้ว
อือหือ อืม ดังนั้นก็ทำให้เราต้องปรับตัวเพิ่มขึ้น
เยอะเลยค่ะเหมือนกำลังด้วยค่ะแรงด้วยน้ำหนักด้วยค่ะแล้วก็เทคนิคด้วยทุกอย่างก็ตอนนั้นเหมือนอยากลองพยายามดูอีกครั้งหนึ่งค่ะอยากรู้ว่าจะไปได้ขนาดไหนบวกกับขวัญคิดว่าขวัญน่าจะรักเทควันโดด้วยค่ะก็เลยทำได้อยู่ค่ะ
อืม อือหือ อืม
เหมือนเราต้องชดเชยเวลาที่เราหายไปเพื่อที่จะมาเติมเต็มให้เราสามารถก้าวไปได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือซึ่งผลงานมันก็ไปพิสูจน์ที่ปารีสโอลิมปิก
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือไปด้วยความแบบว่ามั่นใจเลยไหม
มั่นใจไหมขวัญมั่นใจในตัวเองค่ะแต่ว่าขวัญก็คิดว่าทุกประเทศเขาก็อยากมาได้เหรียญแหละแต่ว่าเราก็อยากได้เหรียญเหมือนกันใช่
ค่ะ อืม อือหือ
ที่ปารีสอะค่ะขวัญคาดหวังไว้สูงเพราะว่าอยากได้เหรียญทองค่ะ
อือหือ อือหือ
เนื่องด้วยเพราะว่าขวัญอยากกลับไปดูแลครอบครัวคือพ่อขวัญเป็นเส้นเลือดในสมองอุดตัน2เส้น
อื
ก็เลยอยากจะเตะให้ได้เหรียญทองเลยพ่อค่อนข้างแก่แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากดูแลเขาไม่อยากอยู่ห่างๆเขาใช่ค่ะ
ม อือหือ ก็คือถ้าเราได้เหรียญทองมา เราจะได้ พักจากการเล่นเทควันโดนี้เอาเงินที่ได้มาไปดูแลครอบครัวไปใช้เวลาอยู่กับเขาด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่
ดังนั้นเวลาตอนเตะอะมันเหมือนมันต้องมีความกังวลอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมคิดถึงครอบครัวด้วยใช่ไหมคะ
แทบจะทุกวินาทีของการแข่งขันเลยค่ะขวัญจะ
อือฮึ
คิดถึงว่าจะได้กลับไปดูแลพ่อแล้วจะได้กลับไปดูแลแม่ด้วยที่บ้านใช่
อืม อือฮึ
ตั้งใจนะคะตั้งใจมากแต่ว่า
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าขวัญไม่พอนะคะแต่ว่า
อืม
มันเป็นความใฝ่ฝันมากกว่าที่อยากทำให้มันสำเร็จถึงแม้สุดท้ายแล้วมันจะได้หรือไม่ได้แต่ว่าขวัญก็จะพยายามให้เต็มที่แล้วก็ไปให้สุดก่อน
อืม อือฮ
แล้วถ้าสุดท้ายมันไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไร
ึ ค่ะ แต่ภาพที่เราเห็นที่เราได้นั่งดูกันไปตอนแรกอ่ะคือถึงแม้ว่าจะชนะนะได้เหรียญทองแดงนะแต่มันแบบ โมเมนต์มันร้องไห้หนักมากอะตอนสัมภาษณ์หนูก็ยังออกมาร้องไห้เลยรับเหรียญไปแล้วอะ
ใช่ค่ะ เจอพี่ๆนักข่าวปุ๊บการที่ร้องไห้ค่ะเป็นอีก feel หนึ่งขวัญมีเป้าหมายในหัวและอีก 4 ปีที่ LA อยากทำให้ดีที่สุด
อือหือ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะได้หรือไม่ได้แต่จะทุ่มไว้กับตรงนี้ที่
อืม
LA ค่ะ อยากจะขอบคุณค่ะ แล้วก็ ลูกคนนี้จะกลับมาในฐานะแชมป์ค่ะ
ถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้เป้าหมายของหนูคืออะไรคะนอกเหนือจากเหรียญทองโอลิมปิกมีอย่างอื่นไหม
มีการแข่งขันแมตช์หนึ่งค่ะ อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่เป็นแมตช์เดียวที่ขวัญไม่เคยได้เหรียญทอง
นั่นก็คือ
ชิงแชมป์เอเชีย
<laughs> ตลกไหมคะเมื่อกี้หญิงคุยกับน้อง ชิงแชมป์โลกได้แล้วเหรียญทองแดงโอลิมปิกได้แล้วแต่ไม่เคยเป็นแชมป์เอเชีย
ใช่ค่ะ
มันแปลกมากมันพลาดมา
เพราะว่าในพาราเทควันโดของรุ่นขวัญนะคะ คือ 47 กิโลกรัมค่ะ
ค่ะ
เอเชียจะเป็นเบอร์ต้นๆของโลก ถึงไม่ใช่เบอร์ต้นๆของโลกก็จะมาแข่งในชิงแชมป์เอเชีย เพราะว่าเป็นเทคนิคของการตัดคะแนนอันดับโลกกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของหนูก็คือนอกเหนือจากเหรียญทองโอลิมปิกก็จะเป็นชิงแชมป์เอเชีย
ค่ะ
แข่งเมื่อไหร่คะ
อาทิตย์ที่ 27 ที่จะถึงนี้ค่ะ
คือกว่าที่เราจะได้ชมผลการแข่งขันน่าจะออกแล้วเพราะฉะนั้นน่ะจะขออวยพรให้หนูนะทำให้ดีที่สุดนะคะขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้อย่างที่หนูต้องการนะมันจะได้แบบเติมเต็มอีกหนึ่งความฝันของน้องนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดถึงเทควันโดมันเปลี่ยนแปลงชีวิตหนูไปยังไงบ้าง
พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆครอบครัวขวัญค่อนข้างจะยากจนมาก
อืม
แล้วก็ค่อนข้างจะไม่มีต้นทุนในการศึกษาด้วยค่ะ
อือหือ
ก็เลยดิ้นรนแล้วก็พยายามค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม
ตั้งแต่มาเจอกีฬาคนพิการทุกด้านในชีวิตเลยค่ะ ตั้งแต่ทางด้านความรู้สึกก็คือขวัญไม่เคยรู้สึกบกพร่องอีกเลย มันเป็นสัจธรรมที่ว่าเราก็เป็นคนเหมือนคนอื่น
อือหือ
อาจจะมีส่วนที่ขาดหายไป แต่ก็มีส่วนที่เติมเต็มเข้ามา แล้วก็ทางด้านครอบครัวก็เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ ขวัญสามารถเป็น
อืม
เสาหลักให้ครอบครัวได้
อืม
100% เลย ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าขวัญเป็นคน
ค่ะ
รับผิดชอบทุกอย่างให้พ่อกับแม่แล้วค่ะ ตอนนี้
อือหือ
ใช่
เส้นทางของหนูหนูอยากจะขอบคุณใครยังไงบ้างไหมคะ
โอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่ขวัญอยากจะขอบคุณขั้นแรกขวัญก็อยากจะขอบคุณโค้ชเทควันโด คนพิการทุกท่านเลยค่ะตั้งแต่วันแรกที่ขวัญเข้ามาเล่นกีฬาเทควันโดคนพิการจนถึงทุกวันนี้ค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณครอบครัว
อือหือ
ญาติพี่น้องแล้วก็คนที่ช่วยเชียร์ขวัญตลอดมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับขวัญจะแพ้หรือจะชนะทุกคนก็ยังให้กำลังใจอยู่ค่ะ
อืม
แล้วก็อยากขอบคุณนายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยค่ะพี่ไมตรีคงเรือง
ค่ะ
ที่ให้กำลังใจนักกีฬาทุกๆคนแล้วก็เป็นคนสำคัญที่ดึงให้ขวัญกลับมาเล่นกีฬาคนพิการทุกวันนี้ค่ะ
สมาคมกีฬาคนพิการเนี่ยนะครับงบประมาณ90%เนี่ยเป็นเงินที่ได้จากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติปัจจุบันเราเตรียมทีมนะครับเราได้สิทธิ์เท่ากับของคนปกติเลยนะครับเราได้งบในการจัดซื้ออุปกรณ์ส่งเสริมให้เราสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพเราได้รับการสนับสนุนวิทยาศาสตร์การกีฬาและเราก็ยังได้รับการสนับสนุนเรื่องของทุนชีวิตก็คือเรื่องของการศึกษาก็ได้รับทุนจากกองทุนพัฒนากีฬาชาติทำให้กีฬาคนพิการสามารถที่จะ สร้างผลงานได้อย่างที่ปรากฏนะครับเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเพราะการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมจากการกีฬาและก็กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยนะบางคนอาจจะเจอปัญหาไม่ชอบเพื่อนที่ทำงานที่บ้านทะเลาะกันทะเลาะกับแฟนนู่นนี่นั่นคืออยากจะแบบให้ขวัญเป็นคนส่งต่อกำลังใจอ่ะเพราะปัญหาของหนูมันใหญ่แล้วมันก็ชัดเจนมากๆอ่ะอยากจะให้หนูเป็นพลังบวกให้กับทุกคนหน่อยค่ะ
ขวัญอยากให้พี่ๆทุกคนที่กำลังเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านครอบครัวหรือปัญหาส่วนตัว ขวัญรู้สึกว่าคนทุกคนมีความเก่งอยู่แล้วก็มีคุณค่าในตัวเองค่ะพี่ๆสามารถผ่านมันไปได้แน่นอนแต่ว่าวิธีการที่จะผ่านมันไปอาจจะยากนิดนึงแต่ขวัญคิดเชื่อเสมอว่าพี่ๆทุกคนผ่านมันไปได้แล้วก็ทำได้แน่นอนค่ะ
นี่และนี่ก็คือเรื่องราวแล้วก็กำลังใจนะคะจากฮีโร่พาราของเรานะคะต้องขอขอบคุณน้องขวัญมากๆเลยนะคะวันนี้รู้สึกแบบว่าฮีลใจแล้วก็ใจฟูมากๆจริงๆค่ะ
ค่ะ
THAICONIC ปลุกฝันปั้นตำนานของเรานะคะในตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นนักกีฬาคนไหนมานั่งพูดคุยกันส่งต่อแรงบันดาลใจกันแบบนี้ติดตามกันได้นะคะทาง T Sport 7 ค่ะวันนี้หญิงและน้องขวัญลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ